อ๋อมีศาลาตกตักน้ำก็สวยมากเลย
ตัวน้ำทิพย์เขาเจอ
ห้องสมุดอุโบสถหอระฆังบ่อน้ำทิพย์ศาลาการเปรียญก็แสดงว่าใหญ่นะเนี่ย
โอ้โห สวยงามมากเลย
ดูข้างนอกเหมือนไม่ใหญ่นะ
สวยงามมากเลยนะทุกคน โอ้โห
ไงอ่ะ
พญานาคสีขาวนะ ดู ดูนะทุกคนดู ดู
อืม
อ๋อ งามงามงาม
นี่ขนาดถอยรถนะ
โอ้ที่นี่คือที่ไหนทำไมสวยจัง โอ้ ลุงช่างพามาที่ไหนนี่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอม
โอ้สวยมากเลย
ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่
อืม
ชื่อวัดบ่อแก้วเหรอ
โอ้
อยู่ที่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านนั่นเองนะครับผม
อืม
จุดแรกที่เรามาถึงนะ ต้องแวะดูก็คือ
วันนี้เป็นจุดแรกวันแรกที่เรามาเที่ยวนะฮะ
บ่อน้ำทิพย์
บ่อน้ำทิพย์
นกยูงสวยมากเลย
บ่อน้ำทิพย์
ประตูแต่ละประตูไม่เหมือนกันเนาะที่สิงห์ทางนี้เป็นประตูนกยูง
อืม
อืม
ฮะ
เฮ้ยเราขึ้นนี่แล้ววะ มองเห็นน้ำไหมลูก
อืม
อ๋อ
ทำไมใคร ออก
ทุกคนก็ขึ้นไปดูนะฮะ บ่อน้ำทิพย์นะฮะทุกคน
อะไรลุง
นี่นะ
ในในในกระบวนตักที่มันสามารถตักน้ำขึ้นมา
อืม เราดูเบื้องหลังของการไป เขาขึ้นไปดูนะฮะทุกคน
เราจะพาไปดู
อืม ลุงช่างก็จะตักแล้ว ช่างจะตักจะตักน้ำแล้วจะตักน้ำบ่อแล้วทุกคน
ไปตักน้ำได้ที่ไหน อาจจะมีน้ำ มาเยอะเลยเนาะ สะท้อนให้ไปดู
อืม
ได้ไงน้ำขึ้นมาด้วย
เนี่ย สวยงามมากเลยนะนี่นะคะโอ้ สวยงามจริงๆนะทุกคน
อ๋อก็ทำตัวน้ำตกลงไป
ลุงช่างจะตักน้ำแล้ว
คนที่เขามาตักน้ำนั่นแหละเขาทำขวดน้ำตกลงไปช่างก็พยายาม เอาขึ้นมาจากบ่อ
วันนี้เราเข้ามาดูในความสวยงามแล้วโอ้โห เขามีป้ายบอกด้วยนะ บ่อน้ำทิพย์ไปทางไหนอุโบสถไปทางไหนกุฏิสงฆ์ หอฉันลานจอดรถร้านค้านะ มีบอกหมดนะ ว้าด เหมือนภาพวาดเลยนะทุกคน สวยงามมากเลยอุ้ยดูวิวภูเขาด้านหลัง โอ้ ตะลึงเลยนะทุกคนดู มุมนี้สวยมาก เราจะเห็นภูเขาเป็นลูกๆเลยนะ โอ้งามอร่ามตามากเลย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
ใครจะไปถ่ายข้างหน้ากับเราบ้างข้างหน้าสวยมากนะ
โอ้โหดู โอ้
เริ่มจากข้างหน้าดีกว่า
สวยงามมากเลยนะทุกคน นี่ เราจะเห็นภูเขาเป็นลูกๆเป็นชั้นๆเลยนะทุกคน นี่ สวยงามมาก พาด นี่นะ สวยงามมากนะลุงช่างเดินไปทางด้านนู้นนะทุกคน อืม อุ้ยวิวด้านหลังสวยมากเลยเดี๋ยว วิวด้านหลัง วิว โอ้ ปาด งาม อุ้ยมีต้นตาลด้วยพี่น้อง มีต้นตาลสวยจริงๆนี่ดูนะ ว้าด งามนะพี่น้องเด้อ นี่นะคะ ว้าด สวยงามมากเลยวิวภูเขารอบๆนะคะมีทุ่งนาด้วยนะ โอ้เป็นธรรมชาตินะ โอ้โห ด้านในคงจะสวยน่าดูเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยพา เอฟ ซี ขึ้นไปเนาะ อ่ะเราเดินดู รอบๆตรงนี้ก่อน สวยงาม เราเดินเราเดินดูรอบข้างๆก่อน เพื่อนๆก็ไปดูด้านหน้าทางเข้านะคะสวยมาก ทางเข้านะดู นะวัด ร่มเย็นนะ โอ้ดูทางเข้านะทุกคนสวยมากเลย ทางเข้าสวยมาก นี่ฮะดูทางเข้านะ นี่ สวยมากๆเลยนะทุกคน โอ้สวยมากเลยนะทุกคนทุกคน กรุณาถอดรองเท้าด้วย นี่ถ้าขึ้นไปนะ ป๊าด ดูบันไดนะทุกคน ดูบันได ปาด สวยงามมาก โอ้โห เราได้ยินเสียงกระดิ่งนะคะ เราก็ นะ ลมเย็นนะคะ สดชื่นนะทุกคน เดี๋ยวเราดูข้างในนะ โอ้ สวยงาม โอ้ พระ สวยมากเลย วิวด้านหลังสวย มาแล้ว กำลังมา กำลังมา เดี๋ยวเราจะมากราบพระนะ สวยมาก สวยมาก สวยมากเลยนะคะทุกคน แต่เราชอบวิวด้านหลังมากเลย อืม มัน โอ้โห เห็นภูเขาเลยทุกคน เนี่ย สวยงาม นี่นะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะกราบพระก่อน เปียวกราบพระแล้วบอก สวยมากๆเลยนะคะ วิวสวยมาก นะ ก็ลมเย็นสบาย ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ยิ่งด้านหลังนะโห วิวสวยมากเลยนะคะ นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้มันมีตำนานว่าเอ่อมันเป็นบ่อนเอ่อทางจังหวัดเขา กำหนดให้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตอนถ้า เอ่อทำราชพิธีเขาก็มาเอาเนี่ย
อ๋
อืมครับ
ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยไอ้อภิเษกสมรสเขาก็บ่อน้ำนี่ไปเป็น
อ
อ๋อสมัยนั้นครับอืม
น้ำพุทธมนต์
ที่เขาเลือกน้ำศักดิ์สิทธิ์จังหวัดละหนึ่งจุด
แล้ว อ่านั่นแหละ
อ๋อโอ้โหขนลุกเลย
ของของเรานี่ก็เอ่อ เอ่อรัชกาลที่สิบก็เอาไปสิบครั้งแล้ว
ครับ
ถ้ามีไปเกี่ยวงานเขาก็เอาอะไรมา
อื มโหโชคดีที่เราได้มาเยือนที่นี่
เออ เดี๋ยวก็ขึ้นไปวันนี้กับลุงพลมันนี้กันเราเรา
ครับ